ครับ สวัสดีครับก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า มารีวิวอีกคันหนึ่งให้พวกพี่ๆได้รับชมงานจากล้างเสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากพวกพี่ๆที่เข้ามารับชมช่วยกดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆก๊อฟได้ได้เอารถมารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชม รถมือสองแห่งย่านปทุมลำลูกกาคลองเจ็ด เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับผมเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ จะได้เอารถมารีวิวสวยๆอย่างนี้ ให้พี่ได้รับชมกัน ก็เน้นแต่คุณภาพรถดี นึกถึง เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดไปเดี๋ยวก๊อฟมาพาไปรีวิว ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับผมติดตามด้วยนะ มาแล้ว ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่วันนี้มารีวิวให้พวกพี่ได้รับชมกันว่าไททันตัวเตี้ยเนี่ย จี แอล เอส เนี่ยตัว Limited จะมี ออปชั่นเป็นยังไง พิเศษยังไง เดี๋ยวก๊อฟจะพาไปรีวิว ตัวนี้แต่งมาหล่อครบคันเลยชุดแต่งเป็นแสนเลยคันนี้ ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆ ตัวนี้ตัว Limited หายากมากตัวเตี้ย ตัวพิเศษจาก Mitsubishi Triton ตัวหน้าใหม่ล่าสุดนี่เลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งออกมาไม่ได้นาน รถวิ่งประมาณหมื่นกว่าโล ตัวนี้ลูกค้าได้ไปเนี่ย ผมบอกไว้ให้เลย แจ่มแมวแน่ สวยสุดๆ การันตีได้นี่เลย อย่าพาไปเลย ฝากช่องทางการติดต่ออันนี้ไว้ด้วยนะครับผมนี่ นี่เลย เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด YouTube มีนะครับ ผมพิมพ์เข้าไปเลย เบอร์โทรมีนะครับ โทรเบอร์มือถือได้เลย มา หรือจะเป็นเบอร์น้องปอยปอยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเบอร์ก๊อปเบอร์เซลเซลหลายๆ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่หลัง นี่เลย ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับ รับปรึกษาเคสทุกเคสนะครับผม น้องปอยปอย add ไลน์มาได้เลย ช่องทาง YouTube ก็มีนะครับ ของน้องปอยปอยเข้าไปรับชมได้ เคสไหนเป็นยังไง หรือลูกค้าสนใจรุ่นไหนทักแชทมาได้เลย มีเกือบทุกรุ่น ไม่มีเดี๋ยวจะหามาให้ ตัวนี้นี่หล่อโคตรโคตรเลย ผมบอกมาให้นี่มาเลยรับชมได้เลยไททันตัวเตี้ยนะครับ ตัว limited นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ โอ้โห สปอตไลท์อันเบลเลอร์เลย กระจังหน้านะครับ มาจากศูนย์เลยนี่เลย สวยๆ ใสๆ สเกิร์ตรอบคันเลยตัวนี้นี่ โอ้โห แจ่มสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ สเกิร์ตรอบคัน ตามมาด้วย แม็ก แม็กดีวันนะครับผมตัวนี้โคตรหล่อโคตรแจ่มเลยนะครับ ผมบอกไว้เลยจากก๊อฟ เอ็ม ซี ขอบ สิบแปด รถสวยๆ ใสๆเลย กิ๊บกิ๊บแม็กใหม่นะครับ นี่เลย โอ้โหแจ่ม ตัวนี้นี่นะตัว Limited จะมีนี่เลย กระจกจะเป็นสีดำนะครับ หลังคาจะเป็นสีดำนะครับผมนี่โอ้โหมาแจ่มเลยสเกิร์ตรอบคันมือเปิดดำเป็นตัวพิเศษนะครับนี่สเกิร์ตรอบคันแม็กไม่ยื่นนะครับไม่ต้องกลัวกับตำรวจไม่ได้กินแน่ นี่เลยสวยๆสเกิร์ตรอบคันนี่จะถ่ายให้ดู นี่เลยครับเป็นยังไง ท้ายรถ มือเปิดจะเป็นสีดำนะครับตัว Limited นี่เขาจะมีกาเลย นี่สเกิร์ตสเกิร์ตรอบคันนะครับผมนี่แต่แปะด้วยท้ายนี่ Limited Edition นี่สวยๆงามๆน้องขาวสวยการันตีจากก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นี่เลยไม่แพงหายากมากนะครับท่านใดที่สนใจรีบเลยนะครับผมบอกไว้ให้รอไม่ไม่แพ้กับ X Series เลยไททันเนี่ย รถใช้ดีสวยๆงามๆเลยก็พามารีวิวรอบคันก่อนนี่โอ้โห โคตรหล่อแม็กคอปสิบแปดนะครับผมสวยๆใสๆอย่างนี้การันตีจากก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้าลำลูกกาคลองเจ็ด มา พาไปดูพาไปชม ห้องเครื่องอือหือแป๊บหนึ่งนี่ช่องทางการติดต่อนี่ เดี๋ยวก่อนรอสักแป๊บหนึ่ง เปิดฝากระโปรงมาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย นี่เลยเป็นไงขาวสะอาด ผ่องอรชัยเลยมา สูตรเหมือนเดิม น็อตไม่มีขยับซีลเดิมนี่นะครับน็อตไม่มีขยับซีลเดิม เอ บี เอส มีให้ครบ Airbag คู่ เอ บี เอส ดูห้องเครื่องท่อใส่มาให้แล้วท่อออกไปเสียงไม่ดังมากเพราะๆเลย ดู ดูห้องเครื่องครับดูเทอร์โบนี่ห้องเครื่องขาวใสสะอาดการันตีจากก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ไม่มีชนแน่นอนการันตีที่นี่ ขายรถสวยรถดีมีคุณภาพ แน่นอนนี่ ดูซอกก็ได้ครับเดิมๆนะครับนี่เดิมๆซีลเดิมนะครับอาร์คเดิมทุกเม็ดมันจะมีอาร์คหมด ซีลเดิมน็อตไม่มีขยับ สวยใสการันตีจากก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นี่เครื่องยนต์ สองพันห้า ดี ดี ไอ นะครับสวยงามมากๆเดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ห้องเครื่องให้ดู โอ้มันขาวมันสะอาดคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับการันตีได้ชุดแต่งเกือบแสนนะครับคันนี้ผมบอกไว้ให้เห็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายใน โอ้โหเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย สุดๆรอสุดๆมาให้ครบคันไป รับชมภายในได้เลย ภาพก็ให้ ประตูเปิดนะครับสองฝั่งโอ้โหดูภายใน คลิปด้วยแดงโอ้โหเบาะหลังโอ้โหสวยงามมาก ค่อยๆไล่ไป นี่เลยครับ ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ไป อือหือ อยากได้ไว้ใช้เองมั่ง โอ้สวยขนาดนี้ ดูโอ้โห กล้องหน้ารถอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไปปิดฝาโปรงให้ผู้พี่ได้ได้ชมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะได้ดูว่าเออเป็นยังไง นี่เลยมันจะมีกล้องหน้ารถ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอดใจรอแป๊บหนึ่งเรียลิตี้ถ่ายแบบเพียวๆเลยให้เห็นเห็นไม่มีตัดต่อยิงกันยาวๆถอดรองเท้าก่อนเรานี่ ชุดแต่งเรื่องราคาเดี๋ยวแจ้งให้ฟัง เดี๋ยวกับสตาร์ทให้แป๊บหนึ่งนี่ ท่อไม่ดังนะครับนี่ไมค์ ไมค์รถนี่นี่เลยอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลนะครับนี่ สวยๆใสๆไล่มาเลย นี่ Airbag เอ บี เอส มีให้ครบนะครับ Airbag คู่นะครับเดี๋ยวก็จะไล่ไปทีละอย่าง สวยๆใสๆเลยครับรถวิ่งน้อยนี่ของลูกค้าใส่เกมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงความร้อนอุณหภูมิวัดลงวัดรอบมีให้ครบจัดมาให้แล้วตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องแต่งครับหลายตังค์นะเนี่ยตัวนี้ มา มาไล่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 อ้าวดูดิจอนะครับหลายตังค์มากเลยครับตัวนี้สามสี่หมื่นได้ มีกล้องหน้ารถด้วย ขับไปนี่ก็เปิดอย่างนี้ได้เลย มีกล้องหน้ารถอ่ะเดี๋ยวก็ถอยหลังให้นี่กดถอยหลังฟับ ถอยหลังนี่ชัดแจ๋วนะครับโอ้โห สวยงาม วิทยุตัวนี้นะครับ สามารถ เป็น จี พี เอส นะครับตัวนี้มี จี พี เอส ในตัวแล้วก็ใส่ซิมได้ใส่อะไรได้โหลดแอปเข้ามาสามารถดับรถได้เลยนะครับใครขโมยรถกด แอปในมือถือกดดับรถได้เลยเพราะลูกค้าเก่าเขา ติดตั้งมาอย่างดีเลย นี่ครับมีจอข้างบนนี่เลยไม่ต้องห่วงตัวนี้ผมการันตีจาก Golf mc เก้าเก้า อืมสวยๆใส นี่วิทยุแอร์ นะครับไล่ลงมา รถห้าเกียร์ตัวเตี้ยตัว limited นะครับแอร์แบ็กคู่ค่อยๆไล่ไปนะครับพวกพี่ๆได้รับชมกันเต็มๆแน่ นี่เลย สมุดคู่มือรับประกันมีให้พร้อมไม่ต้องห่วง การันตีคุณภาพ ราคารถเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ฟังอีกทีนะครับนี่ในรถเลย ไททันตัวเตี้ย Limited Edition ราคารถอยู่ที่ สี่แสนเก้าห หมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไททันตัว limited นะครับไม่แน่หล่อคันนี้ ดาวเริ่มต้นที่ เก้า บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง งวด จะผ่อนน้อยกว่านี้ก็ได้อยู่ที่งบดาวลูกค้านะครับ เรื่องเครดิต เครดิตดีฟรีดาวออกรถ เก้า บาทนะครับผม สนอกสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ติดแบ็คลิสต์ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ออกรถได้เหมือนกัน โคตรหล่อเลยนะครับ ตัวนี้บันทึกในตัวนะครับ ตัวนี้บันทึกในตัว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ตัวนี้ออปชั่นมาเต็ม ผมบอกไว้เลย ไม่ต้องไปเสียตังค์เติมอะไรแล้ว สุดๆ คันนี้สุดๆ ผมบอกเลยสุดเลย ไททัน limited เลยครับ ตัวนี้ตัวพิเศษ ก็ฝากช่องทางการติดต่อฝากเบอร์โทรน้องปอยไว้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ได้เอารถมารีวิวอย่างนี้ให้พวกพี่ได้รับชมกัน รถสวยๆ การันตีคุณภาพ หายากนะครับ ตัวนี้ตัว limited เพราะออกมาน้อยมากมิตซู เพราะว่า ตัวนี้ผมว่ามันหล่อ รถขับดีมากเลย ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟเอารถตัวพิเศษพิเศษอย่างนี้เอามารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน เป็นกำลังใจให้ก๊อฟสักนิดนึงครับพี่ที่เข้ามารับชมคลิปตัวนี้ คลิปอันนี้ทำด้วยใจนะครับ อาจจะรีวิวผิดพลาดไปมั่ง หรือรีวิวรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องมั่ง อาจจะมือสั่นมั่งนะครับ ก็เป็นมือใหม่อย่างเงี้ยแหละ ผมรีวิวแบบบ้านนอกบ้านนอก เพราะผมเป็นเด็กบ้านนอก ไม่ต้องเสแสร้งเราคุยกันตรงๆ สบายๆ รับเคสปรึกษาติดอะไรว่ากันมา เครดิตดี หรือจะดาวเป็นแสน หรือจะซื้อสดซื้อสดก๊อปไม่บวกแวตนะครับผม การันตีได้ มาชมรถที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า คัดแต่รถดี รถสวย รถการันตีอย่างนี้ มา จะสิบนาทีวนรอบๆอีกทีหนึ่งโหอยากได้ไว้ใช้เอง เพราะมันหล่อ มันไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ออปชั่นมาเต็มอ่ะ มี จี พี เอส มาให้อ่ะ มีกันขโมยมาให้อ่ะ ล็อกคลัตช์ล็อกเกียร์ก็มี ตัวนี้ แถมใครขโมยรถเรากด กดดับรถได้เลย แต่ต้องไปเซ็ตค่าเองนะครับ ใน ในจอ เพราะว่าเขาเซ็ตมาไม่ต้องห่วงครับโคตรหล่อตัวนี้ไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ใกล้ปีใหม่แล้วหารถกลับบ้านสักคันหนึ่งไปโชว์ที่บ้าน ว่า โอ้โหใส่ป้ายแดงไปก็ไม่มีใครรู้ รถมันสวยใสขนาดนี้ การันตีจากก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า มาทุกคลิป เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆ มาให้พี่ๆได้รับชมกัน สนอกสนใจนี้ หน้าหนาวนี้แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ อากาศเย็นๆ ก็ดูแลสุขภาพด้วย ขอขอบคุณมากนะครับพี่ที่รับชมคลิปอันนี้ ฝากสักนิดนึง กดติดตามให้ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟได้ทำคลิปรถสวยๆอย่างนี้มาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ